เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการอัดบล็อกกันนะครับเพื่อนๆ
อ้าว
อะไร
สีดังไว้เนาะ
อัดที่นี่แหละขอสับที่นี่นะ
ยาว สั้นเลยผู้ติดตาม
เดี๋ยวพามาเบิ่งไกลๆครับเพื่อนๆ เบิ่งเนี่ยเด้อเห็นว่าก็ได้อ้าวโทรศัพท์กับเฮียสูถ่ายยางใต้เดี๋ยวถ่ายคลิปดิ
ชีวิตไม่เอาตา
เป็นกำลังใจให้ช่องผมเนี่ยนะครับ ถ้าใครจะสนับสนุนผมก็ขอสนับสนุนสักคนละแสนก็ได้ ผมไม่ขออะไรมากหรอกครับ คนละแสนคนละหมื่นก็ได้ปะ ช่วงนี้ทุก
ก็ดีแล้วดีกว่า
นี่ก็มืออัดบล็อกมือหนึ่งของทางผมนะครับผม เงินเดือนมือละประมาณสี่หมื่นห้า
โอ้มันลามอยู่เลย
โอ้ค่าสูงราคาเลยเนาะ เครื่องอัดนี้ก็เป็นเครื่องอัดที่ใช้ไฮดรอลิกนะครับผมไม่ใช่มือแบบงัด
นี่ว่า
มือแง่ละ ต้องใส่ฝีมือขั้นสูงนะครับจังสีอัดใดแต่ละคู่ คูละบาทครับรับเหมาคูละบาท ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับก็ต้องอัดไปเบิ่งซื่อๆนี่แหละ มันว่าง <laughs> จังได๋ก็เบิ่งติดตามผลงานคนใต้ๆนี่นะครับเด้อ
โอ้นี่ ส่งของโจ้
ว่า เป่าเถอะเด้อ เอาละครับ ทั้งหมดก็มีแค่นี้แหละ ขอบคุณผู้ติดตามทั้งหลายที่เบิ่งผมก็คิดว่าบ่มีคนเบิ่งดอกไป เอาสี่แสนสิบบอกใบเล็กให้ห้าหก